สวัสดีเด้อจ้า พี่น้องสุคนจ้า มากิน ตอนแรกอะแพรสิเฮ็ดเป็นหมกหม้อเห็ดใส่หมูสามชั้น แต่ว่าน้ำยานางหลาย แพรใส่หลายก็เลยกลายเป็นแกง เปลี่ยนจากหน่อไม้เป็นเห็ดจ้าทุกคน กินกับข้าวเหนียว มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำแพร ใส่ผักขาพู้นแหล้ว ใส่ต้นหอม ใส่ใบแมงลัก ใบแมงลักก็ปลูกไว้หน้าบ้านเด้อจ้า ใส่หมูสามชั้น แต่แพรบ่ค่อยมักหมูดอกจ้า มาเด้อจ้า คือแซ่บแท้ เนี่ย มีหัวกุ้งทอดกรอบพร้อมจ้า แซ่บ ปรุงรสนิดนึง หมูสามชั้นก็เฮ็ดตอนใหญ่ๆ แซ่บ ฮ้อน กล่องคือสีเบี้ยวๆ ซดเอาน้ำ ใส่ผักขาหอมๆ แซ่บแซ่บ หมู แซ่บแซ่บจ้ะ ทุกคน มีคนถามแพร เฮ็ดคลิปนี่ น้ำหนักขึ้นบ่ เพิ่นว่า คำตอบก็คือ ขึ้นจ้ะ บ่เหลือ ตั้งแต่ฉันรู้จักเธอนะเรียว น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอาจ้ะ เราต้องแบบคอยคิดเมนูสิกินตลอดอะทุกคน เพื่อที่สิมาเฮ็ดคลิป จะบ่เป็นหยัง น้ำหนักขึ้นฉันก็ยอม หลายคนนะจ๊ะที่เฮ็ดคลิปกินน่ะ เพิ่นก็อ้วน มันก็ไม่แปลกใช่ไหมคะ เพราะว่าเรากิน เรากินบ่ธรรมดาเด้อจ้ะ กินแซ่บกินนัวอีกต่างหาก เฮ็ดอิหยังมาก็แซ่บเบิด คำใหญ่ๆ เพิ่มหน่อไม้ไปก็สิแซ่บเลยจ้ะ เครื่องแกงอะ ปกติแพรบ่ได้ตำใส่กระชายเด้อจ้ะทุกคน กระชายเหลือจากเฮ็ดน้ำยาขนมจีนคลิปพู้น เสียดาย มาตำใส่เครื่องแกง เพิ่นว่าตำใส่ได้จ้ะ แซ่บ หอม หอมขึ้นกว่าเก่าจ้ะ มักกินเห็ด ผักก็มัก แต่หมู หมูบ่ค่อยมัก นอกจากหมูกระทะ หมูกระทะอะมักอยู่จ้ะ แซ่บแฮง แซ่บจนลืมกิน <laughs> เดี๋ยวนางจะน้อยใจ หยำได้เบิดเลยจ้ะ คลิปนี้แพรก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้า ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แพรพร้อมเด้อจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย